สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมแจ๊ส5ประตูสวยๆ 1 คันครับ มือเดียวป้ายแดง 1.5V มือเดียวป้ายแดงปี 2011 ครับ รถสวยสภาพงามๆไมล์ 180,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ผ่อน 5-6,000 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี 279,000 บาทนะครับ รถสภาพกริบกริบเลยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสวยเต็มลำ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับได้สบายขับได้ทั่วไทยครับ ตัวนี้มางามๆเลยครับ รถสภาพดีๆครับ จัดทรงใส่ล้อไว้เท่านั้นนะครับ ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ ใครที่ชอบ 5 ประตูหาแจ๊สนะครับ ตัวนี้สวยและคุ้มมากๆนะครับ สภาพดีไม่มีชนครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลยครับ สีสวยภายนอกภายในงามๆครับ ตัวนี้เปิดราคามางามมากๆเลยนะครับ 279,000 บาทนะครับ ปี 2011 เปิดราคานี้ถือว่าแจ่มจริงๆนะครับ ลองเทียบเคียงหาที่อื่นดูก่อนก็ได้นะครับ แจ๊สเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สุดฮิตนะครับ ในส่วนของรถ 5 ประตู เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่ชอบนะครับ บริการจัดส่งให้ทั่วไทยรับประกันได้รถแน่นอนครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ อยู่ที่มินบุรีครับ 1.5 ออโต้ แอร์แบ็ก ABS กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครบ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ เอกสารครบ พร้อมขับ พร้อมขาย พร้อมโอนนะครับ ใครอยู่ใกล้มาชมได้ครับ ไมล์แท้การันตีไมล์แท้นะครับ ตั้งแต่ปี 2011 จนปัจจุบันรถอยู่ในสภาพที่สวยมากๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ 5 ประตูก็ต้องแจ๊ส ถือเป็นรุ่นที่ฮิตและแรงจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนรุ่นไหน ถ้าเป็นชื่อว่าแจ๊สนะครับ ราคาสภาพคันนี้สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ผ่อน 5-6,000 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทก็ได้นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยคัดและเช็คมาเรียบร้อย สมาชิกพิจารณาและตัดสินใจ มาชมมาเช็คนะครับ บ้านใกล้บ้านไกล จะส่งให้ได้ทั่วไทยครับใครที่ติดตามช่องอยู่ก็ขอเป็นเครดิตไว้เลยนะครับ มีผู้ติดตามนะครับ มีเครดิตไว้ใจได้ครับ ส่งถึงบ้านทุกคัน รับรองว่าได้รถแน่นอน คัดสวยมาตั้งแต่แรกนะครับ ใครที่สนใจหาแจ๊สนะครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เราคัดสวยเช็คสวย รวมถึงการันตีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำไมล์แท้ มือเดียวป้ายแดงเนียนๆครับ การันตีว่ามือเดียวแน่นอน รถคัดมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมไว้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คันนี้สวยมากๆ สวยจริงๆ แจ๊ส5ประตู ปี 2011 มือเดียวป้ายแดงนะครับ ลองเช็คราคาที่อื่นก่อนก็ได้นะครับ ว่าเขาเปิดเท่าไหร่นะครับ 279,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ